สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับพันธุกรรมดีๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับพี่น้องคอกวัวงามครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเปียกฟาร์มครับพี่น้องวันนี้มาพบประกอบกับแม่มุยครับแม่มุยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เด็กของงาม
จ้ามื้อนี้มีสองโค้งก็อีก เอฟ หนึ่ง ยู ซี สาวค่ะ
วันนี้มีแม่ลูกอยู่สองโคมแล้วก็ เอฟ
เอฟเอฟ
หนึ่งยูสี่สาว
หนึ่งซีจ้าสี่สาว
สามสี่ตัว
ค่ะ
พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวงามสายพัฒนาราคาจับต้องได้ครับสำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับการรับประกันตำหนิสากลทั่วไปส่วนการขนส่งก็ส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้อง เอาบอเสียเวลาได้ไหมเนาะ
จ้า
ขออนุญาตเป็นตัวแรกครับพี่น้องขออนุญาตไปไล่ลูกมาแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ นี่เอาเมียสะก่อนเบิ่งเมียงามๆสะก่อน
เอาแม่เบิ้งแม่สกอร์นะครับพี่น้องเด้อเพราะว่าลูก
คุณลูกเพิ่นมาแล้ว
ห้าวหาวครับพี่น้อง
ลูกเพิ่นออกคอกไหม
เอาแม่นี่หนาลึกครับอ่างไงครับ
อ่า
อ่ะลูกมากกำลังมากครับพี่น้องโอ้แม่ลูกลูกสาว
มาลงมานี่ จ้าลูกสาวลูกซีวายศูนย์เก้าหก
โอ้ลูกซีไว้ที่แม่เนี่ย
จ้าได้เดือนนิดๆเดือนประมาณเดือนสิบมือค่ะ
โอ้ยดืดปันเด็กหน่อยแล้วเนาะปันคนแล้วเนาะ
เหมือนกัน
<laughs> มึนคักโอ้ตัวใหญ่ครับกล้ามเนื้อครับหนอกตั้งๆไปแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ก่อนแม่นี่เป็นเป็นลูกโตที่ไหนแม่
เนื้อหนังดีค่ะ แม่น เป็นงัวลูกแรกค่ะ
เป็นแม่ลูกแรกเลยเนาะ
จะเป็นสัตว์แล้วว่าลงไปหมู่บ้านกว่านี่แหละ
แม่ก็เป็นสัตว์แล้ว
แม่ก็ขึ้นไว้ค่ะ
แม่ พี่น้องหางลามเป็นงัวกระดูกใหญ่โครงสร้างใหญ่
ขึ้นไว้ค่ะ ค่ะ งัวดูหมู
งัวดูกหมูนะแม่เนาะ
จ้าเลี้ยงจังไรก็บ่ใจ
หนาลึกพร้อม อ่ะเลี้ยงเลยกับพ่อจอย สูงเท่าไหร่แม่ตัวนี้แม่นี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบค่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับพี่น้องแข้งขาใหญ่
จ้า ประมาณ
อ่ะออกสีมันเป็นสี สี
คือสี
ดำแดงเนาะสีบักตาลครับพี่น้อง
บักขามแม่ค่ะเป็นเป็นสีบักตาลสุก
สีบักตาลสุกครับแม่ งัวตัวใหญ่ๆเชื่องๆเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแม่ไปก่อนนะครับ
ครับเพิ่นท้องเพิ่นท้องออกมานี่เพิ่นสีแดงเข้มงามบักคักพุ่น
เดี๋ยวลูก เนาะ <laughs> แต่ว่าใจลูกแดงๆนะแม่เนาะ
แม่ค่ะนี่ลูกสาวเพิ่น
นี่ครับลูกสาวครับพี่น้อง
<laughs> ลูกสาวขี้ดื้อ
มาแล้ว เสื้อสีไลได้ครับ ลูกสาวขาใหญ่นะครับพี่น้อง อ่าหนังย่นย่น
ลูกสาวได้ ได้หนึ่งเดือนได้หนึ่งเดือนก็อีกสิบมื้อ
หนึ่งเดือนก็อีกสิบมือครับเอกสารใบหลอดจะมีครบทุกตัวนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลานะครับพี่น้องเป็นแม่วัวอ่างใหญ่ๆหนาลึกแบบนี้
ค่ะ ค่ะมีค่ะ
ลูกสาวซีไหวครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆนี่ครับสวยๆเลย เดี๋ยวสิไล่ลูกไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
แม่ก็คือรอบนึงแล้วห่างบ่ทันได้ผสมว่าลูกเพิ่นน้อยโพด
นี่ครับ แม่ก็เป็นสัตว์แล้วโอ้เป็นสัตว์ไว้เนาะคือว่าให้ลูกที่
แม่ค่ะ
พี่น้อง อ่าโคมนี่แม่มุ้ยเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดเบาๆเลยค่ะอยู่ห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นห้า
แม่นค่ะ
ตัวยังไงแบบนี้
จ้าว่าสิเปิดอยู่หกหมื่นกว่าก็เลยมาเอาห้าหมื่นห้า
<laughs> เอาพี่น้องไปทุกท่านกับท่านนะครับพี่น้องอันนี้คือลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนั่นแหละเนาะอายุเดือนเดือนสิบมื้อ
ค่ะ เดือนสิบมื้อค่ะ
เดี๋ยวผมจะทาย
แม่ก็เป็นสัตว์แล้ว
ทายเบื้องหลังแตกๆของลูกสาวพี่น้องเบื้องนี่ครับ นี่ครับ ลูกขาใหญ่นะครับพี่น้องเป็นงัวดูกใหญ่ ห้าหมื่นห้าพันบาทอันนี้เห็นโตแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าบ่ต้องเป็นรุ่นครับพี่น้องมึงลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกหนังย่นย่น
อันนี้ส่งแค่ร้อยโลนะคะเพราะว่าห้องเบาๆเลยค่ะ
อายุแค่เดือนเดียว ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเฉพาะตัวนี้ ส่งฟรีนะครับพี่น้องร้อยโลแรกครับพี่น้องหลังจากนั้นก็ซอยเหลือกันไปครับพี่น้องเรื่องค่าขนส่ง
ค่ะ กับบ่ได้ห้องผ้าหลายค่ะ
ครับ แม่ตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องเบิ่ง
ไงเงาค่ะเนื้อหนังดีค่ะ
ใหญ่แล้วก็หนาลึกครับกระดูกใหญ่ ลูกสาวอะไรโอ้สีใหญ่ไว้ได้ครับพี่น้องเขาแต่เดือนเดียว
ลูกสาวเนื้อหนังดีค่ะ
นี่ <laughs> อ่านี่ครับพี่น้องสวยๆเลย ห้าหมื่นห้านะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีร้อยโลได้ไหมเนาะ
ต่ออีกนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ต่ออะไรนิดหน่อย
<laughs>
<laughs> เพราะว่าไม่ได้ห้องพันหลายนะครับ
ค่ะบ่ได้ห้องผ้าหลายค่ะ
ว่าจะเปิดหกหมื่นเก้าวันนี้ครับพี่น้องต้มนี้ อันนี้คือหาหมื่นห้า <coughs> เป็นราคาแบ่งปันให้พี่น้องเอ้าเดี๋ยวท้ายหลูเบิ้งกันคักก่อน นี่ครับพี่น้องสวยๆเลย ทางนี้อาจจะย้อนแสงน้อยนะครับเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ้งทุกมุมครับงัวงามครับพี่น้อง ชัดเจนบ่ชัดเจนพี่น้องวิดีโอคอลคุยได้ทุกตัวนะครับพี่น้องสวยๆเลย นี่ ห้าหมื่นห้าต่อรองได้อ่าบ่ไก่กับส่งฟรีครับส่งได้ทั่วไทยนะครับ อ่าตัวต่อไป
จ้าเอาแม่ลูก
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูก
ค่ะแม่
อีกครบหนึ่งนะแม่เนาะ
ค่ะแม่ลูกอันนี้
เป็นแม่ลูกลูกสาว
เป็นลูกสาวเกมบอลได้สามเดือนค่ะลูกสาว
เอาตัวนี้ลูกสาวเจมส์บอลใช่ไหมเป็นลูกโตที่ไหนครับ
แม่นค่ะ เป็นงัวสาวกันค่ะ
สาวทองแรกเนาะลูกแรกเนาะ
แม่นค่ะสาวท้องแรกค่ะ
อ่าพี่น้องแม่ออกนวลๆอ่าเครื่องโบสถ์ใช่ไหมเนาะ
ค่ะแม่นวล เครื่องโบดค่ะ
อ่าเครื่องเทศดำลูกสาวเจมส์บอลเป็นลูกสาวตัวแรกนะครับพี่น้อง
ค่ะตัวแรกได้สามเดือน
นี่สวยๆเลย สามเดือนแม่สูงเท่าไหร่แม่
ประมาณร้อยสามสิบ
โอ้มันร้อยสี่สิบกว่าแล้ว
ร้อยสามสิบแปดบ่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดบอกลบนี่แหละ
ประมาณร้อยสามสิบแปดเนาะ เบียดเบียดไปร้อยสี่สิบครับเป็นแม่ลูกแรกครับ
ค่ะ เอาตีตั้มๆไว้
แม่ลูกสาวครับแม่ลูกแรกลูกสาวเจมส์บอลสามเดือนใช่ไหม
ค่ะ
อ่านี่แม่สูงเบียดเบียดไปร้อยสี่สิบ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ากินหญ้าเก่งๆแบบนี้ แม่เป็นซับไปแม่นี่
เป็นอันนี้มันโค้มลูกเมื่อวานเนี่ยค่ะ
โอ้เริ่มสิมีอาการแล้วเนาะ
เริ่มโค้มลูกเมื่อวานนี่
เริ่มมีอาการพี่น้องเอาไปกันสิได้อีบโดนได้ทับแล้ว
จ้ะ เมื่อวานน้ำทะเลหยดหยดอยู่
อ่านี่ครับเอาคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่แม่
เปิดบอบอค่ะคนมาอยู่สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สามหมื่นเก้าพี่น้อง
คือก็ว่าสาวอีก
ได้ ซื้อวัวสาว
คือก็ว่าสาวอีก
แต่วัวทองกับสิว่าลักซี่บนตีตัวโตดึงครับพี่น้องอันนี้คือแม่ลูกแรกครับแม่ลูกลูกสาวแม่ก็เป็นอ่าเริ่มมีการเป็นสัตว์แล้วครับพี่น้องเอาไปทับมักตัวใดก็ไปใส่เอา
เนี่ยค่ะ ค่ะ
อ่าเจมบอลเอกสารไปหลอดนี่นะแม่เนาะ
มีครบค่ะ
สามหมื่นเก้าครับวันนี้ราคาเกษตรกรพี่น้องเมืองตัวนั้นนะ <laughs> ลิงหน่อยครับพี่น้อง
ที่ค่ะโคตรคือที่ขายหกหมื่นกว่าซะสิ
เออ คือสิเปลี่ยนราคาครับบ่เออนี่เรานะโอ้นี่
เออ เฝ้ามาเอาให้พี่น้องเฝ้ามาเอาเลย
ห้าหมื่นห้านะครับพี่น้องหนึ่งตัวละสองหมื่นกว่าบาท อ่า
น้ำ
ครบนี่ก็สามหมื่น
เก้าพัน
เก้า
ค่ะ
ว่าถือตัวสองหมื่น ต่อได้นะครับพี่น้องต่อได้หรือว่าพี่น้องอยากยกสองโคมกับสิราคาพิเศษอยู่ด้วยครับ
ค่ะค่าสองคมก็ลดให้ลงพิเศษอยู่
พี่น้องก็ลงให้พิเศษอยู่แล้วก็ส่งในทั่วไทยครับสามหมื่นเก้าครับแม่ลูกสวยๆแบบนี้ปกติแม่มุ้ยราคานี่ บ่ค่อยได้จับกันเลยนะครับพี่น้อง
มอค่ะ
บ่ค่อยขายราคาดีนะครับมีแต่หลักหกหลักเจ็ดครับ อ่านี่แบ่งปันพี่น้องครับสามหมื่นเก้าครับ ตัวต่อไปเลยครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมชุดวัวสาวครับสายพัฒนาครับราคาจับต้องได้ครับวันนี้แม่อ่าแม่มุ้ยมามีอยู่สี่ตัวนะแม่เนาะ
เมียนค่ะ
ในของในฟาร์มยังมีอีกหลายเลยพี่น้องอยากมาเลือกเอาอยู่ของที่ฟาร์มก็หลายเลยครับพี่น้องหลายตัวอ่าวันนี้แบ่งให้พี่น้องสี่ตัวสวยๆเลย ทุกพอพันธุ์ดังๆครับพี่น้องเอาตัวแรกก่อนนะแม่เนาะ
ค่ะเอาเบอร์สี่แปดหนึ่งค่ะ
เอาเบอร์แดงๆนี่เลยครับพี่น้องสีแดงๆลูกสาวช็อกโกแลตจักปีหนึ่งนะแม่เนาะ
ลูกช็อกโกแลตได้หนึ่งขวบ ได้ขวบหนึ่งค่ะได้ปีหนึ่งพอดี
เอฟ หนึ่งนะครับพี่น้องเอกสารใบนะครับมีครบนะครับพี่น้องนี่อ่า วัวสาวช็อกโกแลตหนึ่งปี สวยๆแดงๆอ่ะผู้ใดมักสีแดงๆครับห้ามพลาดเลยครับตัวนี้ครับพี่น้องความสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องนี่
ร้อยสี่สิบบวกลบ
ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเบอร์สี่แปดหนึ่งสวยๆ อ่ะผู้ใดมักสีแดงครับ สีบัวแดงบ่มีแห้งเกี่ยวหญ้านะแม่
จ้ะ
อันนี้ครับง่วงงามนะครับพี่น้องสายพัฒนาราคาจับต้องได้ มื้อนี้แบ่งปันอะไรแม่งามๆแบบนี้สีแบบนี้
มือมาโปรเลยค่ะมืออันนี้เอาปกติสิเปิดอยู่สี่หมื่นเก้ามือนี่เปิดอยู่สี่หมื่นสามพันบาทค่ะตัวนี้
สี่หมื่นสามพันบาทครับพี่น้องอันนี้คือง่วงงาม เอฟหนึ่ง
ค่ะ เต็มแล้ว
และก็สีแบบนี้อายุแค่ปีเดียว อ่ะผู้ใดพอมีเงินเก็บนะครับพี่น้องเปล่าเก็บเลยครับพี่น้องง่วงงามตอนนี้กำลังคนกำลังหาหลายนะครับพี่น้องอ่ะเพราะว่าราคามันจับต้องได้
อันนี้ราคาถือก็สนามค่ะ
ถือกว่าอยู่สนามพี่น้องไปยางอยู่สนามตัวนี้ต้องมีห้าหมื่นเก้าคนละครับพี่น้องแต่ปีเอมาแบบนี้ แม่มุ้ยจัดให้สี่หมื่นสามพันบาทได้ไหมเนาะ
แม่นค่ะ
ก็สิต่อได้บ่หลายนะครับพี่น้องเพราะว่าห้องผ่านบ่หลาย
ค่ะ
สีข้างนั้นก็สีเดียวกันนะแม่เนาะ
สีเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวไล่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ่ะพี่น้องนี่นะครับสีสองข้างเสมอกันเลยครับพี่น้อง แดงแดงสวยๆแบบนี้สี่หมื่นสามพันบาทครับพี่น้อง สวยๆครับสายพัฒนานะครับลูกสาวช็อกโกแลตครับทำเขาให้เรียบร้อยนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกัน โค่นหางยังไงแบบแบบนี้นะครับพี่น้องอ่านี่แบรนด์ของแม่มุยครับ พี เอส เอฟ ครับ สี่หมื่นสามพัน ครับสายพัฒนาราคาจับต้องได้ ตัวต่อไปเลยครับแม่ เอาข้างๆกันเนาะเอานี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
ตัวนี้ก็โอ้หนอกตั้งเลยครับพี่น้องเป็นแม่สาว
ไปลูกไป ตัวสี่ห้าเก้าค่ะ
เบอร์สี่ห้าเก้าเนาะ
แม่น
เดี๋ยวให้มันจัดทาก่อนครับพี่น้อง ลูกไผ่ละแม่ตัวนี้
ตัวนี้มีใบเพชรละค่ะ ตัวนี้ใบเพชรมากค่ะ
ใบเพชรมาแล้วเนาะแต่ว่าทุกตัวจะมีใบเพชรให้นะครับอ่าบางตัวก็ส่งจดอยู่
แม่ค่ะ แม่ค่ะ ซีไว้หนึ่งหนึ่งหก
โอ้ลูกซีไว้หนึ่งหนึ่งหกเนาะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แม่ตัวนี้
อันนี้ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเดือนค่ะ
ป้าบริพ่อปี โอ้พี่น้องยังหนาเลยครับพี่น้องลูกซีวาย
เออปีหนึ่ง
ประมาณอ๋อสิบสามเดือนสิบสามเดือนครับพี่น้องเออเบิ้งใบแล้วครับเบิ้งใบไหมนะครับขออภัยครับ อ่าลูกซีวายอายุสิบสามเดือนนอกตั้งๆแบบนี้ครับสูงร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้มีแน่นอนนะครับพี่น้องตีต่ำๆไว้นะครับ
ความสูงไล่เลี่ยกันหมดค่ะ
ไล่เลี่ยกัน หนาหนาย่นย่นแบบนี้ครับเหมาะเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับพี่น้อง
ค่ะแข้งขาใหญ่ทุกตัว
อ่าครับพี่น้องพันธุกรรมดีทุกตัว งัวทุกตัวเลยครับเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบกว่าทุกตัวนะครับ
แม่ค่ะเป็นว่าแม่ใส่ใหญ่ไหมค่ะ
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ้งตัวแม่ครับในคอก สวยๆแบบนี้ครับ ลูก ซี วาย นะครับอายุสิบสามเดือน แม่นบ่แม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอ
นี่เด้
ขอเบิ้งไป อ๋อลูกทศพลครับพี่น้องแม่ว่า ซี วาย หนึ่งหนึ่งหกผมกับผม มิสเตอร์ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกก็ทศพลนะครับพี่น้อง
มันหลายตัวผลไปสลับมันเลื่อม
มันหลายตัว ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้องแต่ว่าลูกพอได้ก็ดีเบิดละครับพี่น้อง ให้ลูกเก่งๆแบบนี้
ปลาตะถือ
มาจะถือ
<laughs> ปลาตะราคาถือ
เออราคาถือแล้วก็คุณภาพล้วนๆครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้กับสี่หมื่นเก้าว่าขายทริปนี้ก็คือเปิดอยู่สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับลูกสาวทศพล
ค่ะ
ว าย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้องเบิ้งแผ่นหลัง หนาๆตันๆแบบนี้ครับ
ถ้าอยู่คือสี่ตัวเนี่ยก็ลดได้หลายเติบ
สี่หมื่นสามเลยเนาะ พร้อมใบเพชรนะครับ อ่ะมันนี้จัดง่วงงามลดราคากันนำเลยวันนี้ครับพี่น้อง
ตัวนี้เลยจ้ะ
แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงครับตำหนิเอียงบ่มีนะแม่เนาะ
บ่มีค่ะบ่มี
อ่ะให้พี่น้องเบิ้งเบิ้งหน้าเบิ้งตาครับ เบิ้งแผ่นหลังครับหลังแตกๆแบบนี้ โอ้หนาไงครับ สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องสวยๆเลย แผ่นหลังครับ สุดยอดครับ
สมบูรณ์ทุกตัวค่ะ
สมบูรณ์นะครับอยู่นี่ไม่มีชอยได้พี่น้องเลี้ยงสมบูรณ์ตัวต่อไปแล้วครับแม่
จ้าตัวนี้เพิ่ง
อ่าตัวต่อไป
ตัวนี้เพิ่งยานม
อันนี้เพิ่งยานมเนาะรุ่น
จ้ายานมเป็นเดือนเลยล่ะค่ะ
รุ่นยานม
ค่ะ
เอฟ หนึ่ง เบอร์สี่แปดสอง
อันนี้เป็นลูกทศพล
อันนี้ก็ลูกลูกทศพลมาแม่
แม่นค่ะ
อ่าคือตรงๆเมื่อกี้เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าลูกพอเดียวกันกับเมื่อกี้ครับลูก วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกนะครับ อายุเท่าไหร่แม่ตัวนี้
อายุประมาณเจ็ดเดือนกว่าๆค่ะ
ประมาณเจ็ดเดือนครับอ่าทำเขาให้เรียบร้อยหนอกตั้งหลังตรงเบอร์สี่แปดสอง สูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
ค่ะสามสิบบวกลบค่ะ
สามสิบบวกบวกครับพี่น้องอ่านี่ แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้อง ตำหนิไม่มีครับวัวทุกตัวเป็นวัวที่คัดคุณภาพให้พี่น้องแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง อ่าลูกทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก เจ็ดเดือน ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่แม่
ตัวนี้ว่าสามหมื่นห้าว่ามันสิว่ามันจะเอาเปิดให้มือนี่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
หลักสอง
แม่นค่ะ
ไม่พี่น้องสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับจัดโปร
พอถึงสามหมื่น
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับจากจากสี่หมื่นเลยแม่
ค่ะ
อ่ะพี่น้องเบิ้งนี่นะครับ
อันนี้ห้องพันบ่หลายเลยค่ะส่งแค่ร้อยโล
แมน ส่งฟรีร้อยโลครับแต่ว่าอาจจะได้ลดบ่หลายนะครับพี่น้องลดได้อยู่แต่ว่าก็ลดได้บ่หลายครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าห้องถือๆเลย
อ่าเดี๋ยวไล่แป๊บหนึ่งเออนี่อ่ะพี่น้อง นี่คือสายพัฒนาครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับ พี่น้องต่อรองได้นะครับต่อรองได้ก็แต่ว่าอาจจะได้บ่หลายนะครับ
ค่ะค่า
สองพันบ่หลาย
ค่าเอาหมดทั้งสี่ตัวนี่ลดได้ค่ะพอเขาได้ไปงานเดียวกัน
อ๋อ คันซี่โตมีราคาพิเศษนะแม่เนาะ
แม่น ราคาพิเศษค่ะ
เอาตัวต่อไปตัวนี้หนาๆลึกๆเลยบัดที่นี่ ลูกไผ่ละแม่ตัวนี้
เอส เค ห้าแปดหนึ่งค่ะ
เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับ
เบอร์สี่เจ็ดเจ็ด
เบอร์ สี่เจ็ดเจ็ดครับ เอฟ หนึ่งนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เอฟ หนึ่ง แดงๆครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆเนื้อหนังเต็มทุกโตครับพี่น้อง อ่าจักอายุเท่าไหร่แล้วแม่
ตัวนี้
อ่าตัวนี้ประมาณสิบเดือนนิดๆครับอ่าเอกสารใบหลอดครบนะครับพี่น้องหนังย่นๆครับลูกสาว เอส เค ห้าแปดหนึ่งความสูงกะไล่เลี่ยกันนะแม่เนาะ
ประมาณร้อยสี่สิบค่ะ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบครับเดี๋ยวจะไล่ขังฟังนี่ให้พี่น้องเบิ้งครับ
ไปพูดลงไปไปพูดลงไป
อ่ะไปล่ะไป
บ่มีดังค่ะ
นี่พี่น้องเบอร์สี่เจ็ดเจ็ดครับลูกสาว
ตัวนี้จะได้ความสูงค่ะ
เอส เค ห้าแปดหนึ่งอ่ะสวยๆเลย อ่ะตัวนี้แม่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นี่ เอามือเนี่ยบ่ถึงสี่หมื่นสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องลูก
ค่ะ
เอส เค ห้าแปดหนึ่ง เอฟ หนึ่ง ครับ สูงที่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะแม่เนาะ
แม่ค่ะ
ต่อได้อีกส่งฟรีร้อยโลเนาะ
ค่ะ
อ่ะจัดโปรถือใจพี่น้องหรือว่าพี่น้องอยากได้ตัวอื่นนะครับในของในฟาร์มกับกับแบ่งปันนี่นะพ่อแม่เนาะ
เอฟ สอง เอฟสาม นี่หมดค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ
เนี่ย
ต้องอ่า หลายตัวนะครับพี่น้องสายพัฒนาไม่ว่าจะเป็น แม่ลูกงัวสาวนะแม่เนาะ
แม่ค่ะตัวนั้นเจ็ดหมื่นเก้าตัวใหญ่ๆ
แม่ที่เกิดจาก ตัวไหนครับแม่
ตัวนั้นเจ็ดหมื่นเก้า
เนี่ย
แม่น
เจ็ดหมื่นเก้าพี่น้องซีไว้ดิแม่
ค่ะ ซี วาย ศูนย์เก้าหกอ่ะ
ซีไว้ศูนย์เก้าหกปีกว่า
ตัวนี้ก็ซี วาย ศูนย์เก้าหกตัวนี้ก็งามงามกับเจ็ดหมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้ก็ซีไว้ศูนย์เก้าหกเจ็ดหมื่นเก้า โอ้มีแต่พันธุกรรมดีๆ
มุ้ย
บางโตก็เกิดจากพอพอนอกแล้วแม่เนาะ
ค่ะ พอนอกค่ะ เอฟ สาม พอนอก
โอ้พี่น้อง
โอ้ย เอฟสาม เก็บไว้ก่อน
อันนี้คือ F F F สองที่แม่นี่
เอฟ สอง ค่ะ
นี่ดิซีไว้
แม่นค่ะอันนี้เจ็ดหมื่นเก้าเนี่ยแม่นค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าเอาให้สนใจตัวนี้ก็โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องต่อรองได้ มีหลายตัวนะครับงัวทองงัว หลายตัวไม่ได้มาเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับอ่าในขอกก็หลาย
เยอะค่ะเยอะ
ฟังนั่นก็ <laughs> ฟังนั่นก็มีนะครับพี่น้องเต็มเลย ฟังนี่ก็มี ผู้ใดสนใจเข้ามาชมในคอกในฟาร์มได้ครับ พิกัดกับบ้านติดถนนเส้นบรเบอร์สารคามนะครับพี่น้อง ฝากเบอร์เอ่อพี่น้องได้ครับแม่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
สองสามสองหก
สองสามสองหกเนาะอ่าแม่มุยครับหรือว่าอ่าเป็นเบอร์ของจอยกันเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับที่นี่ชุชงมันครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดี